ผู้อำนวยการเขตพระนครลงพื้นที่ตรวจการขนย้ายปลาหลังได้รับการร้องเรียนว่ามีผู้คนแอบเข้ามาให้อาหารปลาที่ห้างนิวเวิลด์ย่านบางลำพูก่อนสั่งปิดตายเพื่อป้องกันเหตุโครงสร้างอาคารที่เก่าแก่มากอาจพังถล่มลงมา นายสมชัยไตรพิทยากุลผู้อำนวยการเขตพระนครเข้าตรวจสอบห้างนิวเวิลด์ย่านบางลำพูหลังได้รับการร้องเรียนมาว่ามีประชาชนนำปลามาปล่อยเนื่องจากฝนตกแล้วเกิดแอ่งน้ำท่วมขังขนาดใหญ่ภายในห้างจนกลายเป็นกระแสในหมู่นักท่องเที่ยวและมีคนลักลอบเข้ามาให้อาหารปลาอยู่บ่อยๆโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยว่าโครงสร้างอาคารไม่แข็งแรงประกอบกับสภาพภายในที่มืดการบุกรุกเข้ามานั้นมีความผิดเขตพระนครจึงประสานกับกรมประมงให้มาขนย้ายปลาออกไปที่ศูนย์วิจัยประมงน้ำจืดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดสมุทรปราการทั้งนี้ปลาที่จับมาได้ในสองวันน้ำหนักรวมประมาณ สามพัน กิโลกรัมประกอบด้วยปลาคาร์ปปลานิลปลาสวยปลาสวายปลาช่อนปลาทับทิมและปลาน้ำจืดอีกหลายชนิดซึ่งวันพรุ่งนี้จะดำเนินการขนปลาเป็นวันสุดท้ายหลังจากที่ขนย้ายปลาออกไปแล้วจะสูบน้ำออกและทำความสะอาดก่อนจะปิดห้างนิวเวิลด์ถาวรเพื่อไม่ให้ผู้แอบอ้างเข้ามาอีกเนื่องจากป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดการพังทลายของตึก